วันนี้จะไม่พูดมาก เลยสามสิบนาทีนะ ไม่พูดมากกว่านั้นแหละ <laughs> แต่ว่า จะว่ากันตามแนวปฏิบัติจริงๆคือว่านักปฏิบัติทุกคน ความมุ่งหวังจริงๆอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ แต่ว่าตามความประสงค์ของพระพุทธเจ้าต้องการทุกคนไปนิพพาน วันนี้ก็มาพูดกันตามหลักปฏิบัติ อันดับแรกบรรดาพุทธบริษัท ขั้นแรกที่สุด เราจะไปนิพพานได้หรือไม่ได้ก็ช่างเถอะ แต่ถ้าว่าชาตินี้จงอย่าตกนรก เราไม่ต้องการการตกนรกอันดับแรก วิธีที่ท่านจะไม่ต้องการตกนรกคือว่า ว่า ให้จับอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอารมณ์เกาะติดที่ที่เรียกว่าฌาน เกาะฌานให้ติดหรือเกาะอารมณ์ที่เป็นกุศลให้ติด อย่างเราเกาะพระพุทธเจ้า คือภาวนาว่าพุทโธหรือสัมมาอรหัง อย่างนี้เกาะพระพุทธเจ้า ทำให้เป็นประจำ หรือว่าบางท่านภาวนาแบบนี้ไม่ถนัด จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามความประสงค์ หรือบางท่านจิตคิดว่าในการให้ทาน มีจิตมุ่งมั่นมีความมั่นคงในการให้ทานก็คิดถึงทานการกุศลไว้เป็นจาคานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่เป็นกุศล ถ้าจิตเราเกาะอย่างใดอย่างหนึ่งไว้แน่น ก่อนที่เราจะตาย เมื่อจะตายอารมณ์ที่เป็นกุศลนั้นก็จะบังเกิดกับท่าน อย่างน้อยที่สุดท่านก็ไปสวรรค์ ถ้ามีอารมณ์มั่นคงก็ไปพรหมโลก ไปได้สองทาง สองจุด ตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายๆก็ว่าเขาเล่ากันมาทุกเที่ยว อย่างกับ เอางี้ดีกว่าท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านผู้นี้ ตาย ไม่เคยสร้างความดี สร้างแต่สิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหมดอย่างปาณาติบาตก็ละเมิด อทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาสุรา นอกจากนั้นก็ยังแกล้งเวลาเขาฟังธรรม แกล้งส่งเสียงกลบธรรมบ้าง เขาฟังธรรมกันเห็นแล้วแกล้งทำไปไม่เห็นบ้าง อย่างนี้เป็นต้น เป็นคนที่หาความดีไม่ได้ แต่ว่าก่อนที่จะตาย เมื่อทุกขเวทนามากขึ้น เห็นบันเห็นบุตรเห็นธิดาภรรยาลูกหญิงลูกชาย ข้าทาสหญิงชายสมบัติทั้งหมด ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนี่เขาก็ห่วงเรา แต่ไม่มีใครสามารถจะช่วยบรรเทาทุกขเวทนาของเราได้ เราเห็นอยู่องค์เดียวคือองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า แต่ความจริงทุกวันเวทุกเวลาที่ผ่านมาพระเจ้าเดินผ่านบ้านทุกวันเขาไม่เคยยกมือไหว้ แต่วันนั้นไปไหนไม่ได้เขานึกถึงพระพุทธเจ้าขอให้มาช่วยโปรด ให้สงเคราะห์ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่เนื้อแท้เนื้อแท้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเขาก็ตาย ตายลงไปเวลานั้นทั้งๆที่กำลังใจยังนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ เพราะอาศัยนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้า เพียงเท่านี้เขาก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารเสวยความสุข และในการต่อมาได้ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกนิดหนึ่ง อีกหน่อยเดียว เขาได้เป็นพระโสดาบัน เป็นว่าบาปต่างๆทั้งหมดไม่มีโอกาสตามให้ผลในบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชน ขอทุกคนจงอันดับแรกจงตั้งใจว่าชาตินี้เราจะไม่ยอมลงนรก ที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้เจริญกรรมฐานก็เพราะว่าทำจิตให้อารมณ์ชิน คำว่าฌานคืออารมณ์ชิน ชินในด้านของความดีชินในด้านในด้านของนึกถึงความดี พอถ้าหากว่าจิตเราเป็นสมาธิคำว่าฌานเราทรงตัว ในเมื่อมีสมาธิทรงตัวนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วนึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์นึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์นึกถึงศีลเป็นอารมณ์ก็ตาม แล้วนึกถึงทานการบริจาคก็ตามทั้งหมดอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไม่ต้องทุกอย่าง ถ้าเวลาที่เราจะตายนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะแล้ว เวลานั้นบาปไม่สามารถจะเข้ามาแทรกจิตได้ จิตก็จะไปตามทางของจิตในทางที่ดีคือสวรรค์อย่างสุปฏิทิตาเทพบุตร นี่เราว่ากันอย่างย่อนะ แบบที่เรียกว่าบุญก็ทำกรรมก็สร้าง แต่ว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรนี่หนักกว่าพวกเรามาก ไม่เคยสร้างความดี มีแต่ความชั่ว แต่ถ้าว่าตัวเองก่อนที่จะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่นึกถึงด้วยความเคารพ นึกขอให้พระเจ้ามาช่วยโปรดให้ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ หายจากทุกขเวทนา แต่ถึงกระไรก็ดีในฐานะพระเจ้าจะมีความดีความดีของท่านก็ช่วย ให้สุปฏิทิตาเทพบุตรไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ต่อมาเมื่อท่านเสด็จไปช่วยประเทศโปรดพุทธมารดา ก็มีโอกาสให้สุปฏิทิตะฟังเทศอีกครั้งหนึ่ง พอฟังเทศจบเขาก็เป็นพระโสดาบัน คำว่าพระโสดาบันบรรดาท่านทั้งหลายแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน คนที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้วจะไม่ตกนรกทุกชาติ ขึ้นชื่อว่าความชั่วจะไม่มีต่อไป จะทำแต่ความดี และความชั่วเก่าคือบาป ก็ไม่สามารถลงโทษได้ เพราะว่าพระโสดาบันถ้าลงนรกขุมไหนนรกขุมนั้นไฟดับ การลงโทษเลิก ฉะนั้นของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนอันดับแรกนะตั้งใจไว้ให้ดี ว่าเราก็จะเกาะบุญอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เกาะให้แน่นบุญทุกอย่างเราทำ แต่อย่างนี้เราชอบเราจะเกาะอย่างนั้นโดยเฉพาะ ให้มีความมั่นคงของจิต อย่างนี้ทุกคนจะไม่ไปนรก มาประการที่สองวันนี้เป็นวันที่สามวันสุดท้าย ก็ขอไล่เบี้ยเพื่อทางเข้าสู่พระนิพพาน นั่นคือสังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบนี่ถ้าใครปฏิบัติตัดได้ทั้งหมดจะเป็นพระอรหันต์ ถ้าตัดได้แค่สามข้อจะเป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดกิเลสท่านตัดข้อเดียวคือข้อต้น ถ้าตัดข้อต้นได้เด็ดขาดทั้งเก้าข้อก็ขาดไปด้วย ข้อต้นคือสักกายทิฏฐิ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ตามบาลีต้องว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้เวลาที่เราจะตัด ถ้าเป็นอันดับของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ซึ่งพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ที่ไม่หนักนัก สมาธิยังไม่มาก อย่างสูงก็แค่ปฐมฌาน ปัญญาก็เล็กน้อยไม่มากแต่ว่ามีศีลบริสุทธิ์ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะปฏิบัติ ในพระสังโยชน์สิบแต่ว่าข้อหนึ่ง เอาความรู้สึกของพระโสดาบันกับสกิทาคามี พระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่จะมีความรู้สึกสั้นๆว่าเราเกิดมาแล้วต้องตาย คนทุกคนต้องตาย เวลานี้คนอื่นเขาตายแต่เรายังไม่ตายไม่ช้าเราก็ตายเหมือนกัน นึกว่าร่างกายนี้ต้องตายเป็นปกติอันนี้เป็นอารมณ์ของโสดาบันและสกิทาคามี ถ้าจิตละเอียดขึ้น เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ก็จะเกิดนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าคือร่างกาย เบื่อหน่ายร่างกายเราเองด้วยเบื่อหน่ายร่างกายคนอื่นด้วยทั้งนี้เพราะอะไร เพราะร่างกายเลี้ยงไม่เชื่อง ความหิวเกิดขึ้น เรานำอาหารมาให้กินกินแล้วมันก็หิวใหม่กินใหม่อีกไปช้าก็หิวใหม่อีก ที่บอกเลี้ยงไม่รู้จักจบนี่ประการแรกไม่น่าเบื่อ ประการที่สองเราบำรุงร่างกายให้ดีที่สุดเท่าที่จะพึงดีได้ ทุกอย่างที่ทั้งแพทย์ หรือใครก็ตามแนะนำมา ว่าควรปฏิบัติอย่างนั้นควรปฏิบัติอย่างนี้ร่างกายจะมีความสุขร่างกายจะไม่มีโรค แต่ทำทุกอย่างตามที่เขาแนะนำมาร่างกายก็ยังมีโรค ทุกคนก็มีโรคเหมือนกันหมด ตอนนี้เราร่างกายถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นเขาจริงมันต้องไม่มีโรคเพราะเราไม่ต้องการให้เป็น ต่อมาพูดถึงความตาย ทุกคนไม่มีใครอยากตาย แต่ถ้าว่าทั้งๆที่เราไม่อยากตายความตายก็เข้ามาถึงเรา ก็รวมความว่าร่างกายมีสภาพน่าเบื่ออย่างหนึ่ง นี่อีกอย่างหนึ่งเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราร่างกายคนอื่นเราไม่เคยเห็น ไม่ทราบนักก็มีอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราข้างในร่างกายเลยผิวหนังเข้าไป มันลอกหนังจะเจอเนื้อ คนทุกคนถ้าลอกหนังส่วนใดส่วนหนึ่งหนังลอกไปก็จะเกิดสภาพน่าเกลียด ตรงนั้นเลิกความสวยไม่สวยแล้ว หนังลอกเสร็จแล้วไม่สวยหมดสวยอันหนึ่ง แต่การที่สองถ้าลอกเนื้อออกไปข้างในจะเจอตับไตไส้ปอด อุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ทั้งหมดในร่างกายนี้มันเต็มไปด้วยความสกปรก ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาติฐานสูตรในกายานุปัสสนามหาติฐาน ว่าร่างกายของคนและสัตว์ มีสภาพเหมือนกับถุงแพร ผ้าถุงนั้นทำด้วยผ้าแพร เป็นผ้าไหม แต่ว่าข้างในใส่ของโสโครกเอาไว้ เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ถ้ายังไม่เปิดปากถุงเพียงใดเราก็คิดว่าถุงนี้สวย ถ้าเปิดปากถุงออกมาแล้วเมื่อไรจะมีความรู้สึกรังเกียจสิ่งที่อยู่ในถุงนั้น ก็รวมความว่าสำหรับอารมณ์ของพระอนาคามี จะมีความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งปกติและไม่ปกติ คือปกติมันหิวทุกวัน เช้ากินแล้วเพลก็หิว กลางวันหิวกินแล้วกินอิ่มแล้วตอนเย็นก็หิว ดีไม่ดีกลางคืนหิวต่ออีก มันหิวไม่จบมันกินไม่จบเลี้ยงเท่าไรก็ไม่อิ่มนี่น่าเบื่อ ประการที่สองบำรุงขนาดไหนก็ตามก็มีการทรุดโทรม ทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการให้ทรุดโทรมมันก็จะทรุดโทรมตามสภาพของมันเพราะมันไม่ใช่เรา มันไม่ยอมเชื่อเรา ประการที่สามการป่วยไข้ไม่สบายไม่มีใครต้องการ แต่ว่าร่างกายมันจะป่วยของมันเราก็ห้ามไม่ได้ แม้แต่หมอเองก็ป่วยเหมือนกัน ต่อไปความแก่ที่เข้ามาถึง ไม่มีใครอยากแก่แต่ทุกคนก็ต้องแก่ เมื่อการเวลาเข้ามาถึง นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันเราก็ห้ามไม่ได้ ในที่สุดมันก็ต้องตาย ฉะนั้นพระอนาคามี บุคคลที่มีกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามีจะเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย ถ้าอารมณ์จิตมีความรู้สึกว่าเบื่อร่างกาย เบื่อร่างกายของเราเองด้วยเบื่อร่างกายคนอื่นด้วย เบื่อวัตถุธาตุต่างๆด้วยทั้งหมด ในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เห็นว่ามีอะไรดีเป็นของน่าเบื่อทั้งหมด อย่างนี้เป็นอารมณ์พระอนาคามี นี่ตัดตัวแรกตัวเดียวนะ ต่อไปถ้าเข้าถึงอารมณ์พระอรหันต์ อารมณ์พระอรหันต์จะมีสังขารุเปกขาญาณรองรับ คำว่าสังขารุเปกขาญาณเราการวางเฉยในร่างกาย หรือการวางเฉยในขันธ์ห้า พระอรหันต์ยอมรับทุกอย่าง ร่างกายมันหิวก็ยอมรับว่าร่างกายมันหิวเป็นของธรรมดา ไม่เบื่อเหมือนพระอนาคามี มีอารมณ์เฉย มันหิวก็ให้มันกินเข้าไป กินอิ่มแล้วมันหิวใหม่ก็ให้มันกินไปใหม่ ถ้าไม่เลี้ยงมันเราก็มีทุกข์เพราะเราอาศัยมัน ถ้าร่างกายมันจะป่วยมันก็ต้องป่วย ทุกเวทนามีมันก็ต้องปวดโน่นเสียดนี่เป็นของธรรมดายอมรับถึงต้องถือว่าตามความเป็นจริงต้องเป็นอย่างนี้ ธรรมดาของร่างกายต้องเป็นอย่างนี้ ก็ว่าจิตเขาวางเฉย คำว่าวางเฉยไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจ็บนะ เจ็บบ้างเจ็บด้วยปวดด้วยเหมือนกันกับคนธรรมดา ความหิวความหายเกิดขึ้นเหมือนกันกับคนธรรมดาแต่ก็วางเฉยได้ ในเมื่อความแก่เข้ามาถึงก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มีขันธ์สังขารุเปกขาญาณคือคือว่ามี มีขันติในขันธ์ห้า มีอุเบกขาในขันธ์ห้า ในเมื่อร่างกายเป็นอย่างแก่ก็ถือว่าธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ มันจะไม่แก่อย่างเดียวมันก็ต้องป่วยด้วยนอกนั้นในที่สุดมันก็ต้องตาย ในอารมณ์ของพระอรหันต์ เห็นร่างกายเป็นของธรรมดาไปหมด แล้วก็เฉยไม่กลุ้ม มันป่วยก็ไม่กลุ้ม มันหิวถ้าไม่มีอะไรจะกินก็ไม่กลุ้มมีกินก็กินไม่มีกินก็แล้วไป กรองความกำลังใจของท่านสม่ำเสมอกัน ทำให้เมื่อความตายเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจ เพราะทราบอยู่แล้วว่าร่างกายของทุกคนจะต้องตาย เมื่อความตายพระอรหันต์ถ้าหากว่าท่านจะตายนะท่านจะดีใจมาก เพราะว่าพระอรหันต์ทุกองค์ไม่มีใครต้องการอยู่ในโลกนี้ ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนที่ต้องการต่ออายุ พระอรหันต์ต้องการอย่างเดียวเข้าถึงนิพพานเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ นั่นเป็นอารมณ์พระอรหันต์แต่ไม่ใช่ดิ้นรน ในเมื่อร่างกายมันยังไม่ตายก็เฉย มันอยากจะอยู่ก็เชิญมันอยู่มันอยากจะตายก็เชิญมันตาย นี่ข้อที่หนึ่ง ให้ทราบว่าอาการของข้อที่หนึ่งมันมีสามขั้น ขั้นที่หนึ่งคืออารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี มีความรู้สึกในร่างกายว่าร่างกายนี้ต้องตาย ขั้นที่สองอารมณ์ของพระอนาคามี มีความเบื่อในร่างกาย ขั้นที่สามขั้นสุดท้ายอารมณ์พระอรหันต์ มีการวางเฉยในร่างกายไม่ไม่ไม่ดิ้นรน ไม่เดือดร้อน ทีนี้สำหรับสังโยชน์สิบหนังสือเขาก็แจกไปแล้วทำบุญกันมาแล้วนะ ความจริงตั้งใจจะแจกแต่มันแจกไม่ทัน มันแจกไม่ไหว ก็เลยต้องสุดแล้วแต่ใครจะให้ก็ตังให้ก็เอาไปไม่ให้ก็แล้วไป ให้มากก็ได้ให้น้อยก็ได้เอาตามนั้นเพราะว่าเจ้าของก็พิมพ์มาเขาเขาพิมพ์ทำบุญมา ที่แรกตั้งใจจะแจกโดยตรง ถ้าแจกโดยตรงแค่แจกพระก็จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ก็หนังสือฉบับนั้นควรจะเกาะติดเขาไว้ สังโยชน์สิบข้อที่หนึ่ง ผ่านไปแล้วนะมาข้อที่สอง ถ้าเราตัดข้อที่หนึ่งได้ข้อที่สองก็หมดแต่ว่าเราก็พูดกันว่าดีกว่า ข้อที่สองวิจิกิจฉา มีอารมณ์สงสัยในความดีพระเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ต้องตัดข้อนี้ออกไป ตัดความสงสัยออกดูพระพุทธเจ้าท่าน พระเจ้าท่านสอนแบบไหนปฏิบัติตนแบบไหน มีความโลภโมโทสันหรือเปล่ามีความดุร้ายหรือเปล่า ความจริงพระเจ้ามีแต่เมตตากรุณาสองอย่าง ทรงแนะนำคนทั้งหมดในโลกจงทุกคนจงอย่าทำความชั่ว สองจงทำแต่ความดีสามทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังทรงยืนยันว่า พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด กรมความพระเจ้าน่าเคารพ คำสอนขององค์เป็นพระธรรม ต่อมาพระอริยสงฆ์พระสงฆ์ต้องหมายถึงพระอริยเจ้านะ ที่จริงสมบูรณ์แบบ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร มีแต่ความเมตตาปราณีพระเมตตากรุณาทั้งสองตัวทั้งสองขั้นพระโสดาบันก็ดีสกิทาคาก็มีนี่ จะทรงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นก็เป็นพระที่น่าเคารพ กรมความว่าเราก็ตัดความสงสัยเสีย ว่าพระพุทธเจ้าดีหรือไม่ดีก็ไม่ต้องคิดคิดอย่างเดียวว่าดี เพราะว่าท่านแนะนำให้คนทุกคนไม่ทำความชั่ว ให้ทำแต่ความดี พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็ดีพระอริยสงฆ์ ที่รับคำสั่งสอนมาแล้วมาแนะนำพวกเราอีกท่านก็ดีเหมือนกัน ยอมรับต้องถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ประการที่สามทรงศีลให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันสกิทาคามีคือศีลห้า พระโสดาบันขั้นต้นก็ศีลห้า ขั้นกลางก็ทรงกบฏสิบประการ ขั้นสูงสุดก็ทรงกบฏสิบแน่นอนกบฏสิบแน่นอน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาแค่ศีลห้าก่อน จิตใจทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ก็เป็นว่าอาการสามอย่างของจิตใจคือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตาย รายการที่สอง ไม่สงสัยในความดีของพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับต้องถือด้วยความจริงใจ รายการที่สาม ทรงศีลบริสุทธิ์ อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันสกิทาคามี เป็นว่าถ้าได้ระดับนี้แล้วทุกคนจะปลอดจากอบายภูมิ อบายภูมิทั้งสี่คือนรกสัตว์เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีกระทั่งต่อไป ไม่ใช่ไม่มีเฉพาะชาตินี้อีกกี่ชาติก็ไม่มี มีทางเดินส่งส่วนเดียวคือเดินเข้าไปใกล้พระนิพพานมาถึงกระแสพระนิพพานแล้ว ถ้าโสดาบันแปลว่าเข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อในเมื่ออารมณ์จิตเข้าตอนนี้พระโสดาบันสกิทาคามีแล้วต่อไปก็เป็นอนาคามี อนาคามีตัดสัญญาได้ห้า จากสามเมื่อกี้นี้แล้วก็ต่ออีกสอง คือว่ากายต่ออีกสองหนึ่งหนึ่งตัดความรัก ในระหว่างเพศ พันธกรรมคุณนะ และประการที่สองตัดความโกรธ ทั้งสองอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์พระอนาคตพระอนาคามี แต่วิธีตัด เวลานี้ถ้าเดินตามระเบียบนะตามแบบ จะต้องทำสมาธิสูงหน่อย อย่างน้อยๆก็สามารถทรงฌานสี่ได้วันละเก้านาทีสิบนาทีก็พอสมควร จิตสามารถทรงทั้งฌานสี่ได้ ถ้าจับอสุภอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติสองอย่าง เข้ามาบวกกัน กายคตานุสติมาถึงว่านึกถึงร่างกายเป็นอารมณ์ อสุภกรรมฐานนึกว่าร่างกายสกปรกโสโครก ตามที่พูดมาแล้วเมื่อกี้ จนกระทั่งอารมณ์ของเราห่างจากความต้องการในกามารมณ์ ไม่มีความรู้สึกในกามารมณ์ อย่างนี้เป็นข้อที่หนึ่งของอนาคามียังไม่ยังไม่เต็มที่ได้ครึ่งตัว แล้วต่อไปก็ตัดโทสะความโกรธ อาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน หรือว่ากสิณสี่ กสิณสี่ที่ทำก็ไม่ยาก อย่างกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว สีอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม หรือว่าพรหมวิหารสี่ก็ตามเข้าคุมอารมณ์ใจ จนกระทั่งอารมณ์จิตใจตกจากความโกรธ มีเมตตาเป็นที่ตั้ง ถ้าทำได้อย่างนี้ทั้งสองอย่างก็รวมว่าตัดสังโยชน์ได้ห้าข้อข้อหนึ่งสกายทิฏฐิข้อต้น ข้อที่สองวิจิกิจฉาสามสีลัพพตปรามาส สี่กามฉันทะและห้าปฏิฆะ คือการกระทบอารมณ์ ต่อไปในเมื่อไปว่าอนาคามีแล้ว เดี๋ยวลืมบอกไปนะ ว่าพระโสดาบันนี่มีสามขั้นเวลาพอ พระโสดาบันมีสามขั้นคือขั้นแรกจริงๆอย่างอ่อนถ้าเรียกว่าสัตตคตุง จะต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ เกิดบนสวรรค์หรือพรหมโลกเจ็ดชาติมนุษย์เจ็ดชาติ สัพพสลักมา ขั้นที่สองพระโสดาบันละเอียดขึ้น ที่เรียกว่าโกลังโกละ อย่างนี้อารมณ์เข้มข้นขึ้นหน่อย จะเป็นมนุษย์อีกสามชาติ ขั้นสูงสุดเรียกว่าเอกพิชี จะเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติเวรหัน แต่ว่าในการมาเกิดเป็นมนุษย์นี่พระโสดาบันจะไม่ทำบาปทั้งหมด อารมณ์จะทรงตัว จะไม่มีทางทำบาปทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่มีการพัดไปลงในอบายภูมิ สำหรับพระอนาคามี ถ้าใครได้พระอนาคามีนะ อย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ตาม จะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะบำเพ็ญบารมีเต็มในที่นั้นและนิพพานในที่นั้น ทีนี้ต่อไปก็พูดพระอรหันต์ พระอรหันต์จะต้องตัดอะไรบ้างตัดไปห้าข้อเป็นอนาคามีสังโยชน์สิบ ก็พระอรหันต์ต้องตัดอีกห้าข้อ แต่ก็เป็นของไม่ยาก ไม่เท่าแก่ ให้ฉันนะอ่านไม่ยากแต่จำก็ยาก นะ คือว่าเป็นของไม่หนักเป็นเป็นหนักก็อนาคามีก็โสดาบันโสดาบันนี่หนัก กว่าจิตจะก้าวขึ้นสู่พระโสดาบันนี่เพราะจิตมันชินกับบาป เราทำบาปจนชินยุงกัดนิดเราตบตายเลยเห็นไหม มดกัดหน่อยเราบี้ตายเลย โทษมันหนักมาก เพราะทางการที่เป็นพระโสดาบันต้องห้ามไม่ตัวชินนี่เสีย ก็ถือว่าหนักหน่อย พอถึงอนาคามีก็ความจริงเข้าว่าเข้าถึงสกิทาคามี มันก็คล้ายอนาคามี อนาคามีที่เรียกว่าต้องใช้ฌานสี่นั้นไม่หนักแล้วตอนนั้นมันชินแล้ว เจ้าสมอารมณ์อารมณ์ทรงตัวชิน ต่อไปถึงพระอรหันต์พระอรหันต์ได้ตัดกิเลสเบา ตัดเฉพาะกิเลสที่เป็นอนุสัยกิเลสเบาๆไม่หนักอนาคามีหนักมาก อรหันต์ตัดอีกห้าข้อคือหนึ่ง รูปราคะ สองอรูปราคะ สามมานะ สี่วิจิกิจฉา สามมานะ และสี่อุทธัจจะ ห้าวิชา รูปราคะอรูอรูปราคะหมายถึงรูปฌานและอรูปฌาน คือว่าไม่หลงในรูปฌานและอรูปฌาน คือมีความรู้สึกว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เพียงเพียงแค่บันไดเพื่อก้าวไปสู่นิพพานเท่านั้น ไม่ใช่ที่พักที่อาศัย ข้อต่อไปมานะ การถือตัวถือตน จะต้องตัด เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วเขาความรู้สึกอย่างนี้ไม่ดีทำให้เดือดร้อน ตัดไปให้มีความรู้สึกว่าคนทุกคนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด คนบุคคลผู้ใดมีความทุกข์เราควรสงเคราะห์ได้เราสงเคราะห์ ถ้าสงเคราะห์ไม่ได้ก็วางเฉยไม่ซ้ำเติม ทำตัวทำใจเสมอกับคนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดในโลก ถือว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีธาตุสี่เหมือนกันมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเหมือนกัน รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ทำจิตใจเป็นสุข ไม่รังเกียจใครไม่ถือว่าใครสูงไม่ไม่ถือว่าใครต่ำไม่ถือว่าใครเสมอกับเรา ถือว่าเรากับเขาเหมือนกันทั้งหมดมีความต้องการเช่นเดียวกัน ต่อไปอุทธัจจะ คืออารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านพระอรหัตมรรคเนี่ยไม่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 มากว่ามีความคิดอยู่นิดเดียว เมื่อเวลานี้เราเข้าเป็นพระอนาคามีแล้ว ถ้าเราหยุดแค่นี้เราก็ไปนิพพานได้ ไม่จะไม่จำเป็นต้องบำเพ็ญบารมีต่อไป ปล่อยให้กำลังใจค่อยๆตัดกิเลสเองทีละน้อยละน้อยถ้าไม่อย่างนั้นเราจะต้องทำคิดว่าเราจะต้องทำถ้าชีวิตยังทรงตัวอยู่เพียงใดก็เป็นอรหันต์ทำตัวเป็นอรหันต์ทันทีทันใด หลังจากนั้นก็ตั้งใจตัด อารมณ์ฟุ้งซ่าน ก็จิตคิดว่าไม่ไม่จำเป็นต้องทำนั้นเลิกไป คิดว่าเราต้องทำ ในเมื่อชีวิตยังมีอยู่ก็ตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารให้หมดไปเลย ต่อไปก็ตัดอวิชชาข้อสุดท้าย อวิชชาแปลว่าไม่รู้หรือความโง่ไอชาแปลว่าโง่ดีกว่าภาษาบาลีแปลไม่รู้ อวิชชาก็แยกเป็นสองศัพท์คือฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ราคะเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกดีน่าอยู่ ตัดทิ้งไปทั้งสองตัว ให้มีความรู้สึกว่าโลกทั้งสามมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่ต้องการ ไม่เป็นดินแดนที่พ้นจากความทุกข์เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน แค่นี้นี่ที่ปฏิบัติตามลำดับนะ เอาแค่นี้ลำดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมด ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน หมดหมดก็หมดแรงพอดีเหมือนกัน เออเดี๋ยวก็สู้